นัชชาคะ
นัชชาก่อเรื่องอีกแล้วเหรอ
ป้ากวางใช้มีดแบบนี้หนูใช้ได้ไหม
เขาทำอะไรคะ
หนูหยิบมีดได้ไหมคะ
ไม่ได้
แล้วหนูทำเอามีดที่ไหนมาไหนเล่าซิได้รับบาดเจ็บที่นิ้วอีกแล้วเนี่ยดู
ไหนขอดูนิ้วหน่อยครับลูก
2 นิ้วเลย2 นิ้วเลยนะคะ เอามีดอะไรมาทิ่มนิ้วตัวเองบอกสิ
มีดม่วงๆที่ลายลาย
มีดม่วงๆลายๆของใครคะ
ป้าไก่
ของป้าไก่ที่ป้าไก่ไว้ทำขนมใช่ไหม แล้วหนูเอามาทำอะไรอ่ะหนูมาบาดนิ้วตัวเองทำไมหนูเอามาหั่นอะไร บอกป้ากวางสิ
เอามาแบบนิ้วตัวเอง
เพื่ออะไร
ให้มันดียังไง
ดียังไงอ่ะ
นิ้วตัวเองมันเหมือนปลาแซลมอน
ฮะ
นิ้วตัวเองเหมือนปลาแซลมอน
ก็เลยมาทำดี
หนูเคยดูเขาหั่นปลาแซลมอนแล้วจะหั่นนิ้วตัวเองได้ยังไงแล้วในคลิปเขาหั่นนิ้วตัวเองเหรอคะ
ใช่
เฮ้ย
หนูไปดูคลิปที่ไหนมา
คลิปที่ไหนอ่ะ
เราต้องหั่นวุ้นใช่ไหม
หั่นอะไรนะ
เราต้องหั่นวุ้นใช่ไหม
ใครหั่นวุ้นคะงง
ก็ในคลิปไง
เขาหั่นวุ้นนะคะแล้วหนูไปหั่นนิ้วตัวเองได้ยังไงอะคะลูก ฮะแล้วเจ็บไหมไหนบอกป้ากวางสิเจ็บไหมเจ็บ แล้วร้องไห้ไหมคะ
ใช่ ไม่ร้องเลือดไหลตลอดเลย
เลือดไหลเต็มเลยพี่สามาบอกว่าเนี่ยดูดิเอามีดอะมาหั่นนิ้วตัวเอง เป็นแผลแล้วก็เมื่อกี้ใส่เสื้อชมพูเลือดก็กระเด็นเต็มเสื้อเลยเสร็จแล้วก็มีการปิดบังหลักฐานด้วยการเอาเสื้อเปลี่ยนเสื้อเองแล้วเอาเสื้อไปซ่อนใช่ไหม
เฮ้ย
แล้วแม่ก็ถามเปลี่ยนเสื้อทำไมก็ไม่บอก
ก็บอกว่าไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ไม่ได้นะนัชชาแบบนี้ห้ามทำรู้ไหมคะ
ค่ะ
ฮะ รู้หรือเปล่าลูก
รู้ค่ะ
นี่ถ้าเกิดหนูตัดแล้วนิ้วมันหลุดกระเด็นไปเลยอ่ะต่อไม่ได้อ่ะ
ไหนดูซิตัดกี่นิ้ว
จะทำยังไง2 นิ้ว
ไหนวางแบบนี้ลูกวางแบบนี้หนูตัดตรงไหนหนูตัดยังไงลูก
หนูตัดยังไงทำท่ายังไง
หนูตัดตรงไหน
ทำท่าทานนี้ทานนี้ทานนี้
หนูทำอย่างนี้หรือทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้
ใช่
ไม่ได้นะ
ก็ทำอย่างนี้อีก
แล้วมันเจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บเจ็บ
เจ็บแล้ววันหลังจะทำอีกไหม
ไม่ทำ
เข็ดแล้วยัง
ใช่
เข็ดไหมคะ
ใช่แล้ว
รู้จักคำว่าเข็ดไหมไม่รู้
รอยตรงนั้นเหมือนมันปากกามาก
มันอะไรนะ
มันเหมือนมันปากกามาก
เหมือนมะละกอ
ไม่อยาก
ไม่เอานะนัชชาเนี่ยต้องระวังมากๆเลยอ่ะเมื่อวานที่ป้ากวางดุเขาเรื่องเข็มมาก็เพราะอย่างเงี้ยเพราะคิดว่าเขาอ่ะชอบแบบเนี้ยแล้วก็เลยไม่ให้เขาหยิบเข็มแล้วเขาก็ร้องไห้
ทำไมอ่ะ
เนี่ยวันหลังไม่เอานะห้ามหยิบคัตเตอร์ได้ไหม
ได้
ไม่ได้ หยิบคัตเตอร์ได้ไหมคะ
ไม่ได้
มีด
ไม่ได้
กรรไกร
ไม่ได้
ถ้าหยิบแล้วหนูเอามาทำแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าหนูเป็นอะไรไปแม่จะเสียใจ รู้ไหมคะ
มันลำบากมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ลำบากแม่เขาสงสารหนูแล้วเขาก็จะเสียใจร้องไห้
ค่ะ
รู้ไหมรักแม่หรือเปล่า
รัก
แล้วหนูกลัวเจ็บไหมคะ
กลัว
วันหลังห้ามทำนะ
แล้วแม่ตีหนูไหมคะ
แม่ตีไหมแม่บอกว่าอะไร
ไม่ตี
แม่ตกใจไหม
ตกเลยสิแล้ว
ตกใจ
มันก็เคาะประตูด้วย
เคาะประตูอะไรลูก
เคาะประตูแม่
หนูไปเรียกแม่เหรอ
ใช่ แม่ก็บอกว่าเข้าห้องน้ำอยู่แม่บอกว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำพอไปดูด้วยเหรอใช่
คือแบบคาดสายตาไม่ได้เลยนะเนี่ย
แล้วมันเข้าไปลึกไหมอ่ะ
ลึกไหม ไม่รู้ต้องถามพี่สาไงพี่สาล้างจานอยู่
เลิกเลย
ลึกไหมอ่ะเขาติดปัตเตอร์แล้วป้ากวางไม่เห็นต้องถามแม่เขา
เลิก
เดี๋ยวให้แม่เขาเล่าอีกทีนึง นัชชาสัญญากับป้ากวางก่อนไม่งั้นนะป้ากวางจะไม่ถ่ายคลิปผีนะจะอยากถ่ายคลิปฮาโลวีนกันไหม
อยากค่ะ
สัญญากันไม่เอามีดกรรไกรหรืออะไรมาหั่นนิ้วหั่นตัวเองอีกต่อไปแล้วนะโอเคไหมคะ
ค่ะ
สัญญา
ห้องน้ำอยู่แล้วเขามาเคาะสาก็เลยดุคิดว่าเขาเคาะเล่น เดินมาเขาก็นั่งร้องไห้ถามว่าเป็นอะไรไม่บอกไม่บอกก็เห็นเลือดในนิ้วเขา
ลึกไหมอ่ะ
ก็ลึกอยู่นะแล้วเขาก็เปลี่ยนเสื้อแล้วถามว่าเปลี่ยนเสื้อทำไมเขาบอกว่าไม่บอกไม่บอก
ถ้าถามเขาว่าหั่นทำไมเขาบอกว่านิ้วเขาเหมือนแซลมอน
แถวนั้น
นี่ดูช่องไหนบอกมาเดี๋ยวนี้นะที่ทำแบบเนี้ย
มีช่องอื่น
ช่องอะไรคะ
ช่องของบี
น้องบีเขาไม่ได้ทำแบบนี้หรอกไม่มีอ่ะ บอกมาเร็ว ฮะ
ไปดูช่องอะไรมา
ไปดูใครเขาทำมาผู้ใหญ่ใช่ไหมหรือเปล่าฮะ
ใช่
เขาทำอะไร
ทำนิ้วตัวเอง
ต้องมีแน่เลยช่องอื่นเขาไปหั่นนิ้วตัวเองเนาะ
เอ๊ะมันเหมือนเขาเคย บาดมือตัวเองทีนึงแล้วเขาบอกว่าที่เขาไปดูช่องฝรั่งอ่ะเขาเคยทำครั้งหนึ่งจำได้ปะ
อ๋อที่ตอนนั้นที่บาท
ตอนนั้นที่ยังอยู่บ้านตรงนู้นอยู่อ่ะบ้านเช่าอยู่อ่ะใช่ปะ
หลังจะทำอีกไหมแบบเนี้ย
ไม่ทำ
เข็ดแล้วยัง
ใครละทายดานนี่ดาดาแน่
จะทำมันเจ็บอ่ะ มันเจ็บแล้วห้ามทำนะคะรู้ไหม
นัชชาถ้าหนูทำอีกแม่จะปล่อยให้เลือดหนูไหลตลอดแม่จะไม่ทำแผลให้รู้เปล่า
หัวจริงจริง
อะไร
จะบ้า